ขอบคุณครับท่านประธานครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุล สมาชิกวุฒิสภา <coughs> ผมขอใช้เวลา ในการที่จะนำเสนออาจจะเป็นประเด็นที่ใกล้เคียงกับที่สมาชิกท่านที่ผ่านมาได้นำเสนอไปแล้ว แต่ก่อนที่จะนำเสนอผมขออนุญาตใช้เวลานี้ ชื่นชมเครื่องมือเศรษฐกิจสำคัญตัวหนึ่งคือการที่มีโครงการ EC เกิดขึ้นในประเทศไทย ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณค่าสำหรับประเทศ ในการสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยสร้างความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาถ้าเรามีความพร้อมสามารถดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นขอชื่นชมและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสำนักงานที่จะต้องผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จลุล่วงให้ได้นะครับตามเจตนารมณ์ที่มีการคิดเรื่องนี้และก็โดยส่วนตัวนะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ชื่นชมมากๆที่ลักษณะการดำเนินการนั้นได้ดำเนินการอย่างดีแต่ผมมีข้อเสนอและประเด็นคงจะไม่เข้าร่วงเข้าไปในเนื้อหาของการดำเนินการโครงการ เพื่อให้เกิดการลงทุนเพื่อให้เกิดพัฒนาแต่จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จรุ่ร่วงโดยที่ไม่เกิดปัญหาทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งคนที่อยู่แวดล้อมเดิมทั้งคนในพื้นที่เดิมรวมทั้งในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆ ท่านประธานที่เคารพครับ เรามักจะมีปัญหาและเป็นกังวลอยู่เสมอเมื่อมีการพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมหรือลักษณะการลงทุนทางอุตสาหกรรม เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ของชุมชนเดิม ซึ่งชุมชนเดิมมักจะเป็นพื้นที่ของชุมชนด้านการเกษตรหรือใช้พื้นที่ป่าไม้ก็ดีหรือพื้นที่ที่อาจจะรกร้างว่างเปล่าแล้วมาทำ มันก็มีผลกระทบทั้งสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ที่ได้รับผลกระทบทั้งคนที่อยู่เดิมและก็ผลกระทบต่ออาชีพดั้งเดิมความเป็นอยู่เดิมระยองก็เช่นเดียวกัน ระยองเคยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากๆทางด้านผลไม้เป็นแหล่งสำคัญของทุเรียน แหล่งมือชื่อเสียงที่สุดของมังคุดเงาะและพืชอื่นๆเศรษฐกิจสำคัญของระยองอีกหลายชนิดรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางธรรมชาติ ท่านประธานครับผมได้อ่านรายงานที่ทางสำนักงานได้กรุณานำมาเสนอรายงานที่ได้เพียงนี้ปรากฏในหน้า 86 นะครับที่ท่านเลขาได้กรุณานำเสนอไปแล้วนะครับว่า ความคาดหวังถึง2 ปี 2580 ที่จะมีน้ำแหล่งน้ำต้นทุน800 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรผ่าน38 โครงการ จากเงิน 52,000 กว่าล้าน ปัจจุบันมีการจัดสรรโครงการแล้ว 22 โครงการคาดว่าจะสามารถหาน้ำต้นทุน ไปเก็บหรือใช้การเพื่อรองรับโครงการ EC ได้200 กว่าล้าน ในขณะเดียวกันที่เหลืออีก100 กว่าล้านน่าจะเสร็จในปี 69 และขยายต่อเนื่องไปในปี 80 จนครบเป้าหมาย 862 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นเป้าหมายของการต้องการในขณะเดียวกัน นอกจากจะมีโครงการ EC มีโครงการสนามบินที่ต้องใช้ระยะปริมาณน้ำส่วนหนึ่ง ทางกรรมาธิการเกษตรได้ลงพื้นที่ในภาคตะวันออก หารือกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในการดูแลเรื่องน้ำทั้งระบบของภาคตะวันออกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้รับรายงานจากสำนักงานชลประทานที่ 9 ในการที่จะดูแลเรื่องนี้ ให้ข้อมูลยืนยันว่าน้ำสำหรับในพื้นที่ EC ในช่วงแล้งที่ถึงเนี่ยเอลนีโญที่เดินหน้า 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะเพียงพอ น้ำที่ใช้เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอุตสาหกรรมในเขตพัทยาหรือเขต มาบตาพุดตัวอื่นก็ตามเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาแต่ ที่มีปัญหาคือน้ำที่จะใช้เพื่อการเกษตร ท่านประธานที่เคารพครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนที่ดีมากๆพื้นที่ปลูกไม้ผลให้ผลมูลค่าสูงค่อนข้างเยอะ น้ำในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนที่มีอยู่ ชาวบ้านมองตาปริบๆสงวนไว้เพื่อใช้ในโครงการและใช้ในอุตสาหกรรม แต่ขณะที่สวนผมมีทุเรียนอยู่ผมเอาน้ำมาใช้ไม่ได้หรือไม่สามารถจัดสรรน้ำให้ผมได้ ทุเรียนราคาดีอย่างนี้ด้วย เป็นรายได้และเป็นโอกาสของชาวบ้านที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ผมเป็นกังวลมากที่สุดก็คือว่าในช่วงเอลนีโญที่จะถึง 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ทางโครงการซึ่งสำนักงานเลขานุการโครงการเนี่ยเตรียมการรองรับเรื่องนี้ไว้อย่างไร เพื่อทั้งทำความเข้าใจรวมทั้งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการจัดสรรอย่างถูกต้องสมบูรณ์ถ้าปริมาณน้ำที่มีอยู่รองรับได้เต็ม capacity ของโครงการ EC แต่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่เดินเกินจะสามารถจัดสรรหรือดำเนินการอย่างไรได้เพื่อให้ชุมชนรอดข้างหรือพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้สามารถใช้ได้ และประเด็นอีกสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือว่าในเรื่องของความเป็นอยู่ สิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปผลกระทบต่อด้านการเกษตรที่มันจะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นประเด็นปัญหาสำคัญมากที่สุดผมได้ดูในรายงานของทางสำนักงานที่ปรากฏในหลายๆหน้าโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มของเรื่องการจัดสรรเรื่องของ ที่มีโครงการเรื่องระเบียงผลไม้ภาคตะวันออกผมชื่นชมนะครับผมเองได้มีโอกาสไปเยี่ยม2 ครั้งอย่างน้อยได้ไปดูโครงการที่ทำ กับทุเรียนนะครับที่เอาถุงไปห่อทุเรียน ผมอยากจะฝากนิดนึงครับในฐานะทำงานเกษตรมาตลอด ในเทคโนโลยีบางอย่างที่เรานำลงไป ถ้าหากใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นแค่พื้นที่ทดลองของหน่วยงานแต่บางหน่วยงานที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เลย การทำความเข้าใจกับชุมชนการดูความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นการขยายผลสิ่งที่นำลงไปเนี่ยมันได้ผลไหม มันใช้ได้หรือไม่ในการพัฒนาหรือแค่เป็นภาพที่ขอให้เกิดว่านี่ฉันนำเทคโนโลยีมาลงมาแล้วชาวบ้านไม่ยอมรับหรือไม่ขยายออกไป สิ่งสำคัญจะทำยังไง ผมไปดูระบบน้ำหยดที่มีการทำโดยหน่วยงานที่ข้องกับทางโครงการเนี่ยไปทำไว้ที่ระยอง แล้วบอกนี่คืออัจฉริยะสำหรับสวนทุเรียน มันยังไม่ใช่ครับ มันแค่ดูว่าน้ำหยดเท่าไหร่ใช้น้ำปริมาณมากน้อยขนาดไหนยังกระจายทั่วการดูแลเรื่องสวนทุเรียนค่อนข้างจะต้องใช้ศาสตร์หลายๆด้านในการดูแลแล้วก็บอกว่านี่คือโครงการที่เราทำลงไป จึงเป็นประเด็นที่ฝากเพิ่มเติมนะครับ มีหลายหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี เขามีโครงการวิจัยเยอะแยะที่สามารถไปร่วมงานได้แล้วเอาท่านจะเอาสทนจสวกอะไรก็ได้ หรืออะไรหน่วยงานที่ท่านทำลงไปเนี่ยเอาไปประสานแล้วสามารถทำให้เกิดการขยายผลเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวบ้านในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มันจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่ ทำเหมือนแฟชั่นเท่านั้น นะครับท่านบอกว่านี่ smart farmer เอาโน่นลงไปเยอะแยะเลยแต่ว่าสิ่งที่ลงไปมันไม่ exist ในพื้นที่ไม่สามารถขยายผลและเดินหน้าไปสู่ประเด็นของการพัฒนาอาชีพได้อันนี้เป็นประเด็นที่2นะครับที่ขออยากเรียนฝากทางโครงการไปช่วยผมเป็นกำลังใจให้จริงอยากให้สำเร็จและอยากให้พื้นที่ตรงนี้มันเดินหน้าไปได้ ถ้าเราดูภาคตะวันออกมี 3-4 จังหวัด ระยองจันทร์ตราดนี่จันทบุรีนี่แน่นอนครับเป็นแหล่งที่ไม่ต้องการให้อุตสาหกรรมเข้าไป แน่นอนเขามีการศึกษาชัดเจนแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสวนผลไม้ที่มีคุณค่าส่งคุณค่ามีมูลค่าสูงเนี่ยเป็นประเด็นที่จะต้องอนุรักษ์ไว้และส่งเสริมให้เขามีอาชีพอยู่ได้ชนระยองเช่นเดียวกัน วันนี้เราอาจจะหามังคุดในระยองทานดีๆไม่ได้แล้ว นะครับอาจจะมีปัญหาทุเรียนต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นประเด็นที่2นี้ผมอยากเรียนฝากคือเรื่องนี้นะครับในการเข้าไปดูแลจัดการในมีโครงการเยอะผมดูแล้วหลายๆรายงานเนี่ยพบว่ายังไม่ใช่ลักษณะที่มันก่อให้เกิดความยั่งยืนจริงๆควบคู่กับการเติบโตของพื้นที่ในเขตโครงการ EC บวกไปกับการเติบโตของชุมชนที่เขาต้องยืนอยู่ได้ด้วยการส่งเสริมอาชีพจริงๆจังๆเขามีหน่วยงานในพื้นที่เยอะท่านควรจะต้องไปประสานงานแล้วขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้เป็นข้อเสนอที่2นะครับ เรื่องที่3ที่ผมเป็นกังวลมากก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดขึ้นกับผลกระทบ เมื่อกี้นี้ขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมศักดิ์ได้รายงานไปเยอะเลยครับตัวเลขมีการลงทุนของประเทศอันดับ1อันดับ2อันดับ3แล้วก็พบว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมประกอบรถยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยสูงสุด มีท่านสวท่านหนึ่งมากระซิบผมว่าประเทศไทยได้อะไรบ้าง อาจจะได้รายได้ตัวเลขสูงนะแต่ที่ได้แน่คือได้แต่ค่าแรงกับขยะอุตสาหกรรมที่อาจจะทิ้งไว้ให้กับเราเทคโนโลยีในการพัฒนาอาจจะได้ไม่มาก แลกกับสิ่งที่จะเสียไปกับสิ่งแวดล้อมแลกกับสิ่งที่เสียไปจากการเสียสละของพี่น้องเกษตรกรหรือเจ้าของพื้นที่เดิมแลกไปกับส่วนที่จะเป็นสมบัติสาธารณะที่กลับเข้ามาสู่ชุมชนในการพัฒนาชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้นคุ้มหรือไม่กับการที่จะต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นเรียนฝากนะครับผมอยากให้โครงการนี้เดินหน้าและประสบความสำเร็จให้ได้แต่ในขณะเดียวกันชุมชนประชาชนรอบข้างอาชีพเดิมหรืออาชีพที่มีการพัฒนาเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลอย่างจริงจังและต่อเนื่องก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างจริงจังท่านประธานครับผมขออนุญาตนำเสนอ 2-3 ประเด็นเพื่อประกอบการพิจารณารายงานของทางสำนักงาน EC แค่นี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ